แต่ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์ หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์เสวย ท่านจึงขอหัวหน้าขันทีให้อนุญาตเพื่อท่านจะไม่ทำตัวเองเป็นมลทิน และพระเจ้าทรงให้หัวหน้าขันทีชอบและสงสารดาเนียล จากพระวจนะในตอนนี้เป็นเรื่องราวของดาเนียลและเพื่อนๆที่ถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน พวกเขาต้องอยู่ต่างที่ต่างความเชื่อ ต้องเจอกับบททดสอบทางความเชื่อต่างๆมากมาย และด้วยความกล้าหาญของพวกเขา ทำให้พวกเขาสามารถที่จะรักษาความเชื่อไว้จนถึงที่สุด และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือเคล็ดลับชัยชนะของดาเนียล สิ่งแรกก็คือกล้าที่จะปฏิเสธความต้องการของกษัตริย์ อย่างที่เราทราบกันว่าดาเนียลนั้นมีเชื้อสายกษัตริย์อยู่ เมื่อถูกจับมาเป็นเชลยก็ยังคงได้รับการดูแลแบบกษัตริย์ มีอาหารเครื่องดื่มที่ดีเตรียมไว้ให้ เราก็คงสงสัยว่าทำไมจะต้องดูแลกันดีขนาดนี้ นั่นก็เป็นแผนการอันแยบยลของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่ต้องการจะเปลี่ยนแนวความคิดของชนชั้นสูงผู้นำเหล่านี้ ท่านทรงจับเชื้อพระวงศ์และเชื้อสายขุนนางของเมืองที่เข้ายึดครองมาเป็นเชลย ให้ความรู้และใส่แนวความคิดของบาบิโลนยุคใหม่เข้าไป ทำให้มีแนวความคิดเหมือนคนบาบิโลน เพื่อที่จะเป็นผู้นำยุคใหม่ ให้กินและอยู่เหมือนที่ท่านดำเนินอยู่ ดังนั้นท่านก็เตรียมอาหารเครื่องดื่ม เหล้าองุ่นไว้ให้พวกเขารับประทานด้วย แต่ว่าดาเนียลและเพื่อนๆก็ได้ปฏิเสธอาหารเหล่านั้น ซึ่งเป็นการปฏิเสธความต้องการของกษัตริย์ ถ้าเป็นเรากษัตริย์ทรงมีรับสั่งเราจะกล้าปฏิเสธหรือครับ แล้วคนที่มีความเชื่อนั้นจะยอมตอบตกลงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าคำสั่งนั้นขัดกับหลักความเชื่อของเราหรือเปล่า ดังนั้นเราจะต้องมีความกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ขัดกับความเชื่อของเรา สิ่งที่สองก็คือ มีความกล้าที่จะรักษาความสัตย์ซื่อ ทำไมดาเนียลถึงไม่ยอมรับอาหารที่กษัตริย์เตรียมไว้ให้ พูดง่ายๆก็คือ อาหารนั้นเป็นอาหารของคนต่างชาติ ซึ่งเป็นอาหารที่ได้ถวายให้กับรูปเคารพ เมื่อเราดูที่หนึ่งโครินธ์ อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้า หมายความว่าเครื่องบูชาที่พวกเขาถวายนั้น เขาถวายบูชาแก่พวกผี ไม่ใช่ถวายแด่พระเจ้า ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้พวกท่านมีส่วนร่วมกับพวกผี ท่านจะดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากถ้วยของพวกผีด้วยไม่ได้ จะรับประทานที่โต๊ะขององค์พระผู้เป็นเจ้า และที่โต๊ะของพวกผีด้วยก็ไม่ได้ จากพระวจนะในตอนนี้จะเห็นได้ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือ เพื่อไม่ต้องการให้เราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ดังนั้นจึงทำให้ดาเนียลปฏิเสธอาหารที่กษัตริย์ได้เตรียมไว้ให้ จริงๆแล้วถ้าเรารับประทานอาหารพวกนั้นเข้าไป ก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายของเราเป็นมลทิน เมื่อเราทานอาหารที่ถวายให้กับรูปเคารพ ก็ไม่ได้ทำให้จิตใจของเราเป็นมลทินได้ แต่ดาเนียลสัตย์ซื่อกับพระเจ้า ไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพต่างๆ จึงกล้าที่จะปฏิเสธและไม่รับอาหารเหล่านั้น ซึ่งสิ่งที่ดาเนียลและเพื่อนๆได้ทำนั้นสอดคล้องกับน้องชายของพระเยซูคริสต์ที่เป็นสาวกของพระองค์ได้กล่าวไว้ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดว่า ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้น คือการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก จากพระวจนะในตอนนี้จะเห็นได้ว่า หลักการที่จะทำให้บริสุทธิ์นั้นมีด้วยกันสองวิธี สิ่งแรกก็คือการปฏิบัติดีและรักษาตนเองให้บริสุทธิ์ ซึ่งในการดำเนินชีวิตของเราด้วยเช่นกัน จะต้องมีการทำความดีและไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เพื่อที่จะรักษาความบริสุทธิ์ที่แท้จริงของพระเจ้าไว้ สิ่งสุดท้ายก็คือมีความกล้าที่จะไม่เปลี่ยนแปลงจนถึงที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีความเชื่อที่มั่นคงเหมือนเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ ดาเนียลก็คือผู้นั้นที่มีความเชื่อที่เสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเราดูที่ดาเนียลตั้งแต่ยังหนุ่มๆ ก็ถูกกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์จับไปเป็นเชลย ดาเนียลและเพื่อนๆทั้งสามคนต่างก็รับใช้กษัตริย์ท่ามกลางรัฐมนตรีต่างๆ ดาเนียลมีความเฉลียวฉลาดจึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานองคมนตรี แล้วสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ คือการได้เป็นประธานองคมนตรีหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ ความเสมอต้นเสมอปลายในการยึดมั่นในความเชื่อของดาเนียลต่างหากที่สำคัญ และนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ดาเนียลมี เราทุกคนด้วยเช่นกันครับ ให้เราที่จะมีความเชื่อที่เสมอต้นเสมอปลายจนถึงที่สุด นั่นก็หมายถึงการที่เรายึดพระเจ้าไว้ให้มั่น และเอาชนะการทดลองต่างๆให้ได้ เคล็ดลับชัยชนะของดาเนียลก็คือ การที่หันเข้าหาพระเจ้า มีความกล้าที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า กล้าที่จะปฏิเสธ รักษาความสัตย์ซื่อ และเชื่อมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ให้เราทุกคนที่จะได้รับชัยชนะอย่างดาเนียลด้วยเช่นกัน ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ